ไปบอกบ้านเลขที่ผิดด้วยความฉุกเฉินนะคะ เจ้าหน้าที่เนี่ยก็ไปผิดบ้านถูกไหมกว่าจะหาบ้านผู้ป่วยตัวจริงเจอไปไม่ทันเสียชีวิตค่ะ แล้วพอไปถึงผงะเลยเพราะว่าที่บ้านที่สภาพเป็นแบบนี้เป็นกองขยะเลยค่ะเจ้าหน้าที่กู้ชีพนะคะ จะไปช่วยเหลือนางสาวอรฤทัยอายุ 54 ปี แต่สุดท้ายเสียชีวิต สภาพก็คืออยู่บนกองขยะในบ้านเลย อยู่ที่ย่านบางพลีสมุทรปราการ ก่อนหน้านี้เนี่ยเจ้าตัวโทรแจ้งให้เจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือที่บ้านพักนะคะ แต่บอกข้อมูลบ้านเลขที่ผิดนะคะ ก็คือบ้านเลขที่จริงๆเนี่ยคือ 40/139 แต่แจ้งกู้ภัยว่าเป็นบ้านเลขที่ 44/139 40 กับ 44 คลาดเคลื่อน เจ้าหน้าที่ก็ไปหานะคะ หาหลงกันอยู่เนี่ยกว่าจะมาถึงบ้านของเจ้าตัวจริงๆเนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว ก็คาดว่าน่าจะมาจากโรคประจำตัวกำเริบนะคะ แล้วที่น่าสะเทือนใจไปมากกว่านั้นอีกคือ บ้านหลังนี้ยังมียายติ๋วอายุ 75 ปี ซึ่งเป็นแม่ของผู้ตายป่วยติดเตียงเนี่ยอยู่ในมุ้งค่ะ แล้วสภาพรอบๆมุ้งก็มีแต่กองขยะส่งกลิ่นเหม็น แล้วก็มียุงเยอะมากๆเลยนะคะยายติ๋วบอกว่าที่ผ่านมาลูกสาวเป็นคนดูแลหาข้าวหาปลาให้กินตลอด 2-3 วันที่แล้วลูกบ่นว่าปวดท้องไปโรงพยาบาลมาแล้วค่ะ คุณหมอบอกให้ผ่าตัดมดลูก แต่ลูกสาวไม่ยอมรักษา และยอมรับว่าลูกชอบเก็บขยะมาสะสมไว้ วันนี้ลูกหลับไปไม่ตื่นอีกแล้ว คุณยายติ๋วเนาะหรือแม่ติ๋วบอกยังไม่รู้เลยค่ะ ว่าต่อไปจะให้ใครหาข้าวหาน้ำให้กินค่ะ
เปิดพัดลมนะ
เราบอกว่า
เย็นยังเย็นยัง
แม่เดี๋ยวหนูจะไปวัดเดี๋ยว
เย็นยัง
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวมา
เดี๋ยวมา
แล้วคุณยายมีญาติพี่น้องที่ไหนไหมอ่ะ
เขาไม่เคยมาดูแล
ไม่เคยมาดูแลเลย ก็อยู่กับ
MVTV ทั้งในระบบ
@ทูเทลนะ
กินอะไรดี
นั้นนะครับ
การ์ตูนเลยล่ะ
บอกว่าพฤติกรรมของลูก
ก็ชั้นบน
บางช่วงเรียกว่า
ปู่ปลาจะมองแล้ว
รู้สึกปวดหัวนะ เวลาใส่แล้วเราจะทำให้เรา
ยังมองทานแล้ว
ครั้งนะครับ 7,450 บาท
เอาใจทั้งคุณผู้หญิงคุณผู้ชายความหล่อความสวยมันมาจากการได้เล่นของแว่นดีๆด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น
คือเล่นกันสนุกทั้งวันนะหนองคายเนี่ย แล้วช่วงกลางคืนก็จะมีเวทีตรงลานพญานาค เป็นพญานาคคู่นะที่หนองคายนะครับ